สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญสันติบาลนะครับหลวงพ่อเอีย สันติบาลหลวงพ่อเอียนะครับโดยปกติเหรียญ นะรุ่นนี้นะครับ จะมีจานนะแทบทุกเหรียญนะครับ จะมีจานลายมือหลวงพ่อนะเป็นรุ่นที่ หลวงพ่อจาน เยอะมากนะครับ นะด้าน บนศีรษะจะมีจาน องค์นี้พระสวย จมูกโด่งนะครับ พระเลี่ยมเนี่ยจะส่องยากหน่อย สันติบาลหลวงพ่อเอียนะครับ สวยๆเดิมๆ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทเป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อเอียนะครับ เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหลังหนุมานขอบสตัง หนุมานขอบสตังนะครับ นะเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทเหรียญกลม นางพญา เอ้ยนะ ผงสุพรรณนะครับเนื้อผงน้ำมัน หลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์มาตรฐาน มีหนังสือนะครับห้าร้อยบาทพระ ทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่กาหลงนะครับ หลังพญาหมูพลิกแผ่นดินนะครับห้าร้อยบาท สวยๆ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับมีเข็ม ยี่สิบห้าศตวรรษมีเข็ม ยี่สิบห้าศตวรรษมีเข็ม เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญรอห้านะฮะรอห้าปีหนึ่งหกจปรหลวงปู่ทิมบุกเสกนะครับ หนึ่งพัน บาท ปีหนึ่งหก เหรียญหลวงพ่อหินนะครับบล็อกนิยม นะมีโซ่นะครับหลวงพ่อหินศักดิ์สิทธิ์ บล็อกนิยม นะพระประสบการณ์สูงนะครับบล็อกนิยมด้านหลัง ตรงสอเสือนะจะมีคล้ายๆโซ่นะครับ เอาพันสองนะครับพร้อมบัตรการันตีหนึ่งใบ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะฮะ หลวงพ่อคงวัดวังสับพรส เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับปีหนึ่งเก้า สวยเดิมนะครับเอาพันสามนะพันสามร้อย พระกริ่งวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หก กิ่งดังนะฟังชัดนะครับแล้วกิ่งเพาะด้วยนะกิ่งวัดปราสาทปีศูนย์หก กริ่งวัดปราสาทปีศูนย์หกปลุกเสกพิธีใหญ่ แปดร้อยบาท <coughs> เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย สวยมากนะครับผิวเป็นมะขามเปียก หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย ปีหนึ่งแปด หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายเอาสามพันห้านะสามพันห้า นารายณ์หลวงปู่กาหลงนะครับนารายณ์ตวาดหิมพานต์ เป็นเนื้อนวะนะครับมาพร้อม ออกจากวัดน่าจะประมาณห้าร้อยนะคิดดูตั้งแต่ปีห้ากว่า แล้วก็ มีการ์ดมี มีใบฝอยนะครับรูปหล่อพระนารายณ์ตวาดหิมพานต์พระนารายณ์ตวาดหิมพานต์ โบราณนะครับ เนี่ยมีใบการ์ดใบฝอยด้านหลังนะมาแบบนี้เลยนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับนารายณ์ตวาดหิมพานต์หลวงปู่กาหลง สมเด็จคันธราชนะครับคุณแม่ชีบุญเรือนสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาท แล้วก็ดาวหลวงพ่อสิงห์ดำนะครับปีสองห้าสามศูนย์นะครับ นอนกล่องนะครับแปดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อสิงห์ดำแปดร้อยบาทนะใครสนใจอ๋อหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมี มีบัตรรับประกันหนึ่งใบนะครับหลวงพ่อเงินสามพันห้านะใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ